หรือว่าปลาซิวนี่เขาเหลืองออกแต่ปลาซิวบ่หรือใส่กันเลย
ปลาบาด คือจัง
โตะเขาตึงแห้งบ่โอ้ยสอนก็อีเต็มแห้งคัก
มีเกลือ ผู้จัดเครื่องลืมเกลือ นี่งามแท้งามว่ะ
สิเลือกเบิ่งป้าสิไปจีนี่
<laughs> ยัง
ยัง
<laughs> นี่โอ้ทุกคน
เฮาสิขัวกุ้ง
งามขนาด
สิได้
ว้ายเดี๋ยวนะ ดีนเก่งขนาดมักเล่นนี่ก็ได้
ตบ
บ่มีเกลือละเด้
ใส่เป็นหม้อหน่อยนึง
นี่เนาะทุกคนบัดนี้เฮาก็สิมาขัวกุ้งเนาะแล้วเนาะ สำหรับตำมักหุ่งจะเฮาสินังบ่ได้พี่
ยำเลย
สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel ซึ่งในตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาแต่สอนเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็กำลังสีแต่งเขากินเนาะนะเวลาตอนนี้จะโมงแล้วนะ4 โมงอะ4หรือ5
ประมาณ
ประมาณ 4-5 โมงนี้แล้วเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้แล้วก็อันนี้ก็คือกุ้งที่เฮาสอนมาได้เนาะอันนี้เครื่องขู่แล้วเด้นี่
มาสิเสีย
เอามาทางพี่ก็ได้เนี่ย
ลองสวนเบิ่งดู นี่ทุกคน
มาแล้ว
ได้แต่กุ้ง
พี่นะ โอ้โห นี่นะทุกคนยังบ่พอได้ยังอยู่หลุมนี่อันนี้กำลังสีเหลืองเนาะ
มาแล้ว
หรือว่าปลาซิวนี่เขาเหลืองออกแต่ปลาซิวบ่หรือใส่กันเลย
ปลาบาด คือจังได๋จังได๋ปลาบาดบ่ที่นี่
ปลาบา
บาบาทีมรอด
ทิมข้าวไผ่นะกินได้อยู่
อ้าวบ่เป็น
ถิ่มลงน้ำ
กินอะไร
พะยะ
ปลาบาดเพิ่นจะบ่กินเนาะทุกคนเป็นพยาธิว่าซั่น
เนี่ยเก็บมาเบิ่ง
วันนี้เฮากะมาเลือกปลาเนาะ
เอ้า
นี่
ป้าเลือกเอาน้ำลังนะป้า
เอาเลือกน้ำลังบ่เอาเลือกนี่ออกก่อน
เอากุ้งเอาแต่กุ้งก่อน
เอาเขาก็ต้องใส่คนละมองเลยเลย
ใส่คนละหมอมาจานฮะ
ไว้หันแล้วก็เลือกป้าออกแต่นี้ก็ได้ เอาน้ำมาใส่อีกด้วยนี่นะตัวในซ้ำ
เขา สิใส่ใช่ปะ
วันนี้เขาก็สิมานาเลือกแล้วก็กินเนาะทุกคน นี่ก็
เอาแก้ว
บรรยากาศ
เอาคือว่าเอาจานมาสองอันใส่ถุงย่างอันเด้
นี่ เอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งวันนี้ นี่เนาะทุกคน
ป้าใส่นี้ เสร็จแล้วได้กินก่อยบ่นี่
ว้า เห็ดได้ไงโอ้หมูแดงบักลาไปห้าหมูแดงไปเด่น
เอาถุงยางไปหาหุบมันแดง
หรือว่า หมูแดง
นี่แถวถึงนี่แหละ
เนาะทุกคน ทีมงานกับไปหาหมูแดง
นี่ถุงยางนี่ มาเรียกไปเอาลายเติบเด้อ ยับขึ้นไปแถวเทิงแถวหาจอดรถ
ใส่เกลือในลูกละ
อันนี้เลือก ถ้างามแท้งามวะเขาสอนบ่ฮอดชั่วโมงได้นี่
จักบาทนี่
5 บาทบ่5 บาท6 บาทเนาะทุกคน
จะบ่น่าวะ
ไม่ได้หนาวเด้
ธรรมดาบ่ได้หนาวเด้
มันแดด
บ่เป็นน้ำหนามมันเป็นน้ำอากาศมันบ่เย็นติบ่ เลยอะไร
มันบ่มีเหือเด้
เหือบ่พาน้ำ
เหือเขาบ่ได้ผ่านมันบ่มีผู้
แล้วน้ำบ่เย็นเนาะ
น้ำบ่เย็นก็ถ้าว่าเหือผ่านแล้วน้ำเย็น
แม่น
น้ำมันคนกวนหลายมันก็เย็น
นี่แล้วก็แบบว่าคนบ่ได้สอนหั้นนะเนาะแล้วมันถือดีมื้อหน้าเขาลงมาเนาะทุกคนมื้อหน้าลงมาแล้วลงมา เฮ็ดคอนเทนต์อันหนึ่งเนาะสอนกุ้งแล้วก็เอาไปขายเบิ่งว่าสิได้จักพันเนาะ คลิปพิเศษคลิปหาเงิน
มาตอนเสาร์
มาบ่มื้อหน้า
หันใด
มามามา
เอ้า มาสอนตอนเสาร์ได้คันสิคายนะ
มาเนาะ
ตอน
ตอนบ่ายเฮาก็ขึ้นเนาะ
ขายหล่อบานบ่
แม่น เลาะขาย โดยเฉพาะเฮือนผู้บ่าวนะ
มีผู้บาลิพิคาติ
เดินผู้บ่าวแล้วให้พี่
เฮือนผู้บ่าวให้ฟรี เฮือนนี้มีผู้บ่าวว่าซั่นผู้บ่าวแล้วให้ฟรีเนาะ
เออ เออ
ป้าตอนมาสอน โอ้
มีป้าจี
งามเนาะ
บ่มีไปขอเขาเขาก็บ่ให้
บ่
จะสอนบาลโตะเขาตึงแฮว่าโอ้ยสอนก็อีเต็มแห้งคักเอาหยั่วเอาหยั่วอยู่
มันได้หลายเดะหรือว่าตอนค่ำสิได้หลายกว่านี้บ่จ๊ะ
ตอนขามแห้งคือแต่กุ้ง
บ่
บ่เขาสอนแบบว่า
กุ้งนี่กินบ่หมดดอก
อ้าวอีหยายเอออีหยายนี่
มันแบบ
โอ้กินน้ำนะคือซ้ำถึงนะ
กินน้ำยัง
แป๊บสี่
อืม
ยังอยู่นะ
อืม
เขาส่วนไปหูดใบอันนั้นใบแก่ใบอ่อนบ่ได้ยัง
เออ
เก็บให้ป้านางเนาะว่ะ
อีหยังก็เก็บผักให้ป่าบ่ เก็บหลายๆเด้อ
เออ
อีหลากินบ่ป่านี่
แม่มันน่าอยู่
มัดไว้
อ่านใส่กล่อง
ถอดใช่ จะเป็นยังสูง
ขอค่ะ
นี่ทุกคนอันนี้ก็หลังจากที่แบบ เลือกแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะ นี่กับป้า เดี๋ยววันนี้เฮาก็สิมา ล้างอีกน้ำหนึ่งแล้วก็เลือกแล้วก็เฮ็ดก้อยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่า <laughs> เพิ่นสิลืมอันอีหยังก็ เกลือเนาะทุกคน
เกลือ
ลืมเกลือ
บ่มีเกลือ
บ่มีเกลือ ผู้จัดเครื่องลืมเกลือนี่งามแท้งามว่ะ อ่ะใส่เลย มา
เชื่อ
ลืมเกลือซองหนามพอบ่หรือสาม
ห้องน้ำก็พอแล้วมันบ่ได้เปื้อนพอได้ใส่ใส่ไปแล้ว พอบ่
อ๋องามแท้งามว่ะ
สามก็คือมันเดียวเนาะ
น้ำได้นี่เอาน้ำนี่ล้างก้อนนี่
เอออุ้ย
โอ้ย
<laughs> มันขุ่น
บ่
เอาคูณไปแล้วเขาก็จังล้างน้ำใช้อีก
บ่ล้างแล้วแล้วเด้
อันนี้มันไซส์พอแห้ง
มีแต่ไปถอกออกถอกทิ่มแล้วก็เอามา
อันนี้ปะ พอพิมพ์
พอบอก
ล้าง
<laughs> มาดูทุกคนเอาไว้
ล้างตีนก่อน
พี่ได้แล้วเด้ เอาน้ำมาน้ำขุ่นกว่าน้ำนี่อีก
เบิ่งหน้า
ผมเป็นพี่น้องท่านผู้ชม
อ่ะ
นี่นึงนะลืมหลัง
จังไหนจังล้าง
เอามาเป่งสนี่น้ำเปิดสนี่ก็ได้
บ่แล้วหนาวค่ะเออ
จะเสือน้ำได้มั้ย
น้ำเดียวพอแล้วปะ พอปะ
เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
เออเอาอีกซะมันขุ่นมั้งอ่ะ
เออน่ะ
เสือออกมาแล้วเอาอีก
มุนมันน่ะกุ้งเนาะ
บ่มุนดอก
ขันหนวดขันหนวดขันหนวดนี่นะคะ
นี่นะคน งามแค่งามวะ
สอนแล้วเราก็มาคั่นนะสิ
ฉันแล้วขั้น
มันจะมันอยากงำ
เออ จะมันอย่างงาม
งำเดี๋ยวเด้อ
เบิ่งสิเลือกเบิ่งป้าสิไปจีนี่
เลือกมันด้วย
สิเป็นตาจีอยู่บ่
เหลืออ่ะปะ
เอาไปจี
เป็นตาจีอยู่บ่นี่
มันชื่อมีได้20,000
เมื่อได้เงิน YouTube บ่ได้ก็สอนป้ากินเนาะทุกคน อ่ะ
เป็นอยู่บ่
ไปอีก
ล้างคุกก่อนมัน
ท้องเอา
ถอกเอาเป็นได้
เออเนาะ
นี่ว่าคนโง่ตายเมื่อย่างอยู่
<laughs> ยัง
ย่าง
<laughs> เอาแหละ
ที่ใส่หมดบ่ปลาซิวนี่
บ่เลี้ยว เมื่อให้นางอู้
มีแต่เอากุ้งนะ
เออกินแต่กุ้งเนาะ
เมื่อให้ไปเสิร์ชอู้
กินแต่กุ้งตำบักหุ่ง
ไปเสิร์ชแล้วแห่งหมักจับฮะ
ตำแล้วบ่บัดนี้ตำบักหุ่ง
เออเอามือให้ไม่เสิร์ฟ
อ้า กุ้งยังสดอยู่ได้นี่มันบ่ได้ตายเนาะ
ก็บ่ได้ตาย
บ่ตาย
ยังใสอยู่ทุกคน เนี่ย
อันนี้แม่นอ้ายคอนเสิร์ตเด้อนี่
ไอคอนเสิร์ตมา
ควันกลุ่ม
<laughs>
ความเสือดังไข่มันคือแบบ
อันจำมันคงอย่างมันดีบ่น่ะมาใส่ปลาไว้ เอาจานใส่อย่างอื่น
นี่เอาเมียนให้
เนี่ย
เสิร์ชจับแล้วหมักจับเรือหัก บ่ขัวกะขัวบ่หลายแล้วก็เมียนมา
ลูกงามแท้งามว่ะ เดี๋ยวป่าเฮาบ่กินแล้วทุกคนเฮาสิกินแต่กุ้ง
ที่ตะกุ้ง
ปลาเอามือฝากคนอยู่เฮือน
ป้าก็เมื่อตอนแม่เสิร์ช
ป่าเมือบ้าน แล้วเฮาสิดังไฟเฮ็ดหยัง
จีป้านี่เด้นี่
เออมีป่าอยู่มา
ขัวกุ้งอันเด้
จีป้าบ่มีเกลือ
ขัวกุ้งเนาะ
บ่ ขัวกุ้ง
เออตำมะคุงก่อนบัดนี้
ตำนะแม่สีมือไผ สีมืออีนัดฮะ
มา
บ่
นี่โอ้ทุกคน
เฮาสิขัวกุ้ง
งามขนาดงามแท้งามว่ะ
ติดใจ <laughs>
เจ้าสิขัวกุ้งสั้นกะเลือกอันนี้ออกมา เอาอันนี้ใช้จังไดต้องอยากได้หมอบ่แม่นบ่ขัวกุ้ง เอาน้ำมาล้างบัดนี้
เอ้าจะตำแล้วแหละ เราจะตำแล้วเขาก็ไปครัว
เออเอามา ผักอันนั้นเด้เครื่องมันนั่นล้างแล้วบ่
ไปจีป้าก่อน
สิตามเองว่าซั่น <laughs> เครื่องมันแล้วแล้วบ่ <laughs> มาเอาโคกล้างโคกก่อนหน่อยนึง
เอ้า
รูปปั่นเข่า
นี่นะน้ำตัวได้สิใส่เอาถอกใส่นี้ไว้หล่น
อ๋อชอกใส่ อันล่างถ้วยเมื่อแล้วก็บ่มีน้ำกินแล้วก็เมื่อไผเมื่อมันเนาะ
เออ แม่นเนาะทุกคน
มากินเบียร์
แต่วันนี้
มาใหม่มาน้องดิม
เมื่อกินอยู่เฮือน พอเออ
อันพักมักแป้งกะหลังแล้วบ่
จีป้า มันจะไปตั้งกินอยู่บ่นี่
ล้างเมื่อแล้ว
ยังหลัง
ประมาณนี้ ใส่ไม่เกิบนะ
ไปเสิร์ชแล้วหมักสื่อแล้วหมักแต่ง
นี่เนาะทุกคน โอ้ลายเลยตำมะฮุง มะฮุงตำหมดแล้วเนาะ กินข้าวปลามันแสบ
จำโล
มะเขือจัดใส่ลายๆเลยทุกคน นี่
เฮ็ดที่ตะโขกเนาะ
ผงน้อยเนาะ
แล้วโขก
เกลือเด้ใส่เกลือ
เอาจะทำมาเกลืออีกแล้ว
<laughs> เกลือ <laughs> ลืมเอาไปเรียกเกลือมา
เกลือบ่ได้มา
เกลือบ่ได้มา
เพราะว่ารถใต้อยู่เก่งกอก
แต่ว่าในนี้มันก็มีอยู่ดอก ใส่ลาย
เกลือรักสีเนาะเกลือขาด
เกลือขาดนะทุกคน
เครื่องมันบ่ดีคือไอ้ล่างว่าเครื่องมันขาดได้สักแก้วเม็ดบักใหญ่หนึ่ง อยู่
เริ่มหนาวได้ป่ะนี่
นาวเลยเด้อ
ไม่ใช่
ว้ายหมดเลย
ใส่ลายนัวลายใส่หน่อยนัวหน่อย
พอดีแหละแซ่บ ใส่น้อยน้อยทุกคนสั่นกับนัวลายซะ
บักโตได้นี่
ปลาขักเลย กินข้าวป่าเนาะทุกคนมื้อนี้กะกินข้าวขำเอ้ยไม่ได้
ใส่โลด
มันจังนัว
นาวเด้อ
อืม
สินมะนาวผีมันมะนาวนี่ ข้าตูมสินมันสิบ่โปดบ่
อืม
โอ้ไปไก่น้ำโห
โยนลงน้ำเลยก็ได้ เออ
จะดู
ไม่ยัง โยนยัง
โยนไผ่
โดนไพ่ ไม่ควัน
เออผู้หามีดนี่ใช่ป่ะ
ไม่ควันเด้อ ไม่ควันก็ย้ำ
เอามึงไปถือมีดมาบ่นะ
นี่มีนะ
ถือมันอยู่ใส่ละ
พูดพูด
เออ
พูดมี
ป้าเริ่มหนาวแล้วทุกคน
หนาวแห้งเลย
ผ่าน เฮียอีก
อย่าว่าได้ท่านผู้ชมเชียว
<laughs> เอา
แสบไหม
แสบนะทุกคน
เสียดาย
ว้ายเฮียอีกแล้ว ดีนเก่งขนาดมักเล่นนี่ก็ได้
ตบโดนโดด
หิวเข่าป้าสั่นอะไรแบบนี้ทุกคน เริ่มอันนั้น เริ่มหิวเข่าละ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
ดีเลยยังมีแห้งอันสอน
ใครแต่บุเป็นลมกลางน้ำ ใส่เลยนะทุกคนเปลือกมันจะหอม ตะกี้นะมักมีแต่ใส่บ่กุ้งนะได้ใส่บ่
เอาบางหมดแดงหั่นเด้
หรือมีหมดแดงเลยเนาะ
หมดแดงเขาต้องใส่กุ้งให้มันแซ่บ
กินบ่จีป้านี่
นี่เนาะทุกคน
ฮะ ว่าเพิ่นน่ะอยากกินจีป้าเดี๋ยวนี้นะ
วะ อันแนวใส่พอดีเต็มโขกบัดสิใส่หมหุงนี่ใส่ได้ได้
เออ จัก
ยกใส่หม้อบ่
หยกใส่หม้อ
ใส่
ตามที่ขู่เลยเลยแหละ ขู่แพ้ในขู่
ใส่ในเกิบที่เหยียบทานไผ่นี่
วาย
ใส่เกิบไว้
หอมเลย
หอมปลาแดก
หอมเนาะ หอมแท้หอมบาทุกคน
น้ำลายแตก
ทำได้แตก
กินบ่ได้น้ำลายแตก
อร่อย คือบ่
แซ่บ
เฮ็ดได้แบบนี้ไม่สีได้บ่
จัก ได้อยู่ได้อยู่
อ้าวใส่จีป่าไป
จีป้าบ่โอ้ยใบตองดิ
พื้นธงมันบ่ได้อันนั้นได้ มันบ่ได้คือพื้นโขกเลย เออแน่ท่านผู้ชมเอาลงหมอเลย
แกง
อ้าวบ่ได้เอาบ่วงบ่เอามาดู
มีบ่
บวงเอามา แดงขาวแท้
ขวดอันนี้โขกนี่
ผักแท้ผักหวานเนี่ย
โขกบ้านเฮาถือหมอ
หมอก็คือโคกโคกก็คือหมอเนาะทุกคน รู้ยัง
จ้ะ
นะชิมชิม
เบิ่งก้นหมอ
เบิ่งแม่น้องดีมสิชิม
เบิ่งก้นอันนี้ทุกคน
เป็นครก
ก้นโคก
แซ่บแซ่บ
ปลาแดกปลาแดก มาหุงไรเอาปลาแดกใส่ตึง
เป็นนัวดิ
เป็นนัวมาอีก
ดีๆเดี๋ยวจะ
ใส่แบบ
ห่านได้ซื้อ
เดี๋ยวใส่ก้อย
คุ้มค่า
ปลาแดกนะ
กุ้งติ
ขนาดยังก่อยกุ้งเด้อ
เออ
รักซื้อห่านได้ปลาแดกค่ะ
คิดก่อนเด้อ
หาเดือปู
เออผักอันนี้
หอมเนาะ
5,000บ่
จาก10,000บ่
ทำมาหุงพร้อมสิ
เครื่อง
สุด5,000เครื่องตำมะฮุงนะ
ป้าขากเลยได้นี่แต่ว่าอันมันสิใส่จานนี้ได้บ่นี่
ได้ ยังแหละใส่
ไว้ห้องพัก
ท้องย่างเด้
นี่ฉันย่างหมอ
ใส่โลเนาะผักนี่เนาะใส่นี่เนาะ
เออไว้ห้องพัก
ป้าทุกคน
อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้กุ้งป่ะ
คักแท้คักว่ะ มึง ซีม แซ่บเลยนะ แซ่บน่ะ แซ่บคักเลยแม่
เริ่มค้าสั่นแล้วเนาะ
เริ่มคาสันแล้วทุกคน
จะโตเปียกมาค้าสั่น
ว้ายเฮีย
จักต่อ
โปเป็นยังมันขี้ดินนั่นด่างนะทุกคน
ดินทอง
ขี้ดินทง มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
มันยับออกอีกดินทองบ่เยอะ
ผักอีได้นี่ ข้าวหาบุหมักใส่น้ำตาล
แมนความ
อุ้ย
กันบ่
นี่ปลาแดกเข้ากับใส่น้ำตาลเท่าแห้งเลย
อ่ะล้างมือน้องดิม
นี่ทุกคน
เอา
แล้วเนาะ สำหรับตำมะขุงจะเฮาสินางบ่ได้พี่มานางบอลแป้นๆทั้งพี่
เออเป็นนางผู้
ซิมกัน
นี่เด้มาปูใส่ยานี่แค่น้ำ
บ่มีเกลือละเด้
ใส่เป็น
นี่เนาะทุกคนบัดนี้เฮาก็สิมาขัวกุ้งเนาะ แล้วก็
พอแล้วขัวฮะ
ขัวเพราะว่า
พอแล้ว
เฮาจะกินดิบหลายขนาดนี้บ่
เก็บเมียนเก็บเมียนให้เทศให้เธอนี่
เออเอามือเมีย
ให้แม่นำบ่
เก็บเมียน กินแล้วเราหาได้กินแต่ปลาดิแล้วกินแต่ปลา
บ่มีอันใช่ สิใส่ใส่บ่มีทงใส่
เนื้อทงใส่ผักใส่ยังเห็นเด้
ช่วงอันนี้พยายามมันอันนั้นเนาะ
ปวดทงบักตอบักแตงสิ บักแตงหันยังไม่ทันได้ล้างแล้ววะ
นี่ทง
ล้างแล้ว
เอาแบ่งเมื่อเฮือนเนี่ยเนาะทุกคน พอละ พี่แม่เพิ่นบ่กินหลายดอก <laughs> นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็สำหรับครัวเนาะอันนี้ก็สำหรับ เอาเมื่อเฮือนอะไรล่ะ
เอามือให้แม่ใหญ่
นี่อีหยัง
มันยายจะผู้มักรีบนะ กินขนาดได้เถอะ
กินดีแม่เฮาก็ได้
ที่มันเอาผักอันนั้นเก็บไว้เจ้าดิ
ขนาดนี้สู้
ใส่
เดี๋ยว
ผักอันนั้นบ่ เอาใส่
ไปเอาให้ไปเอาธงผักให้
อ่ะ เอาเงี้ยให้เสร็จ
ใส่ได้เลยเด้
เออได้แล้ว
ได้แล้ว นี่เนาะทุกคนมันนี่กะคั่วกุ้งเพิ่นไปหมอดไฟเพิ่นก็ต้องให้ได้อันนี้ใหม่ บัดนี้อันนี้กุ้งนี่สิเฮ็ดจังได
มันลายโถดเลยสิกินหมดสิ
ถือควัน
บ่หมดก็ย่า
เนาะทุกคนอันนี้ก็บ่มีเกลือเนาะใส่แต่อันแป้งนัว
ใส่แต่พง
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็ป้าเนาะ ป้าหน่อยเฮาป้าที่เฮาหามาได้เนาะทุกคน <laughs> มีความภูมิใจขนาดในการหาเนาะอันนี้ก็สัมภาระหลังจากแล้วเนาะ
มีดนะนัดมีดฮะคือว่าง่ายอยู่
แล้วก็อันนี้ก็ครัวกุ้งนะทุกคนโอ้ยเอาล่องร้อนเอาล่องร้อน
มันสิบ่ไหม้นี่หมอวะนี่
บ่ไม่รถยามันบ่แม่นหมอเฮา
บ่ไหมดอก
หมอเขาหมอเขา
หมอเขาเนาะทุกคน
ต้องรถเป็น
ปกลงเด่น
อันนี้ก็ขัวกุ้งเนาะ
ความ
นี่เนาะทุกคนกะเบิ่งใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย